สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีแนวทางการรักษานะครับในการใช้แอสไพรินนะครับเป็นแนวทางใหม่ที่ออกมาเมื่อประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมาของอเมริกานะครับแล้วก็เป็นแนวทางที่เรียกว่าเปลี่ยนวิธีการคิดนะครับเปลี่ยนวิธีการให้การรักษาคนไข้นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยใครที่มีคุณพ่อคุณแม่หรือตัวเองทานแอสไพรินอยู่นะครับเป็นกฎเกณฑ์สำคัญที่จะช่วยปกป้องป้องกันคุณจากโรคหัวใจและหลอดเลือดติดตามไปกับคลิปนี้เลยนะครับ ว่าแอสไพรินเนี่ยเป็นยาที่เราใช้ในการที่จะช่วย ลดการเกาะตัวหรือการอุดตันของเส้นเลือดนะครับสาเหตุที่เราให้แอสไพรินสมัยก่อนก็คงจะแก้ปวดหัวใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันแอสไพรินเนี่ยมาใช้ในฐานะยาที่ช่วยลดอาการตีบตันของเส้นเลือดนะครับถ้าตีบตันในหัวใจก็จะเป็นหัวใจวายนะครับคุณมีเวลาสี่นาทีในการกู้ชีพใช่ไหมครับถ้าตีบตันในสมองก็จะมีเวลาหลักชั่วโมงที่จะใช้กระบวนการให้ยารักษาในการที่จะไปลอกอ่า ที่มันอุดตันนะครับมีลิ่มเลือดที่อุดตันอยู่ในสมองอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็อาจจะหลงเหลือในเรื่องความความพิการหรือว่าอาจจะเสียชีวิตใช่ไหมครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญของอันนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับว่า เวลาที่เราให้การรักษาเนี่ยสมัยเดิมเนี่ยเราพูดกันง่ายๆกับคนไข้บอกว่าเอ้ยคุณสูบบุหรี่คุณเป็นเบาหวานเอาแอสไพรินไปกินกันไว้หน่อยนะอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าในสมัยปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ คิดกันตื้นๆแบบนั้นแล้วเราประเมินถึงข้อดีข้อเสียประโยชน์ที่จะได้ผลเสียที่จะได้รับหลังจากการใช้ยาด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากเพราะในยุคปัจจุบันเนี่ยเราให้ไปเพราะว่าผมเรียกง่ายๆคือมือลั่นนะครับเผลอให้แอสไพรินแล้วก็ให้ตามน้ำกันไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ได้นะครับเกณฑ์ในการพิจารณาให้แอสไพรินง่ายๆนะครับก็คือ มันช่วยในการลดการเกาะตัวของลิ่มเลือดในเส้นเลือด แต่สิ่งสำคัญคือให้วันนี้มันจะได้ประโยชน์ในอีกสิบปีข้างหน้า แปลว่าเวลาที่คุณทานแอสไพรินคุณจะต้อง เป็นการออมทรัพย์อยู่ในแบงค์นะครับหวังว่าการกินณวันนี้จะช่วยลดโอกาสเสี่ยงของคุณในอีกสิบปีข้างหน้า ไม่ใช่ว่าได้วันนี้พรุ่งนี้ไม่เป็นอัมพฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการให้ที่สำคัญก็คือว่าคุณจะต้องมีความเสี่ยง ในการเกิดการอุดตันของเส้นเลือดนะครับความเสี่ยงนั้นก็ได้แก่ความเสี่ยงส่วนใหญ่เลยนะครับเขาพบว่าเมื่อคุณอายุมากขึ้นเรื่อยๆเส้นเลือดมันเปราะเหมือนท่อน้ำหลังบ้านนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบ ท่อน้ำในครัวตันนะครับปรากฏว่าพอเอาขุดท่อมาดูปรากฏว่าโหตะกรันเต็มท่อเลยเต็มเยอะๆมากๆแต่กว่ามันจะตันใช้เวลานานใช่ไหมครับฉะนั้นกว่ามันจะพรึบมาแสดงปัญหาให้คุณเนี่ย มันแบบมันก่อตัวมาหลายปีนะครับดังนั้นเนี่ย เมื่อคุณอายุมากขึ้นความเสี่ยงในการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตจากเส้นเลือดตีบหรือแตกในสมองหรือในหัวใจเนี่ย มันสูงอยู่แล้วครับนะครับแต่อายุเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้สองก็คือความดันนะครับ อายุและความดันเนี่ยเป็นปัจจัยทางตรงที่เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเส้นเลือดตีบหรือแตก มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นอายุเปลี่ยนไม่ได้แต่ความดันควบคุมได้นะครับวันก่อนผมฟังอาจารย์ยงชัยนะฮะกูรูทางด้านโรคสมองที่ศิริราชอาจารย์ทำรถ กู้ชีพสโตรกนะครับคันใหญ่ที่จะไปช่วยในการวินิจฉัยเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบได้อย่างเฉียบพลันได้อย่างรวดเร็วนะครับอาจารย์บอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นอัมพฤกษ์ เกิดจากการควบคุมความดันที่ไม่ดี นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าวันนี้ถ้าคนไทยเนี่ย คุณแค่ควบคุมความดัน เฉลี่ยในแต่ละวันนะครับเฉลี่ยในแต่ละวันให้ดี โอกาสในการเกิดเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบก็ลดลงไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ ส่วนอีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเรื่องกิจกรรมทางกายถ้าคุณมีกิจกรรมทางกายเช่นการเเดินมากขึ้นหรือการออกแรงมากขึ้นก็ลดความเสี่ยงไปได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าคุณ active ดีแล้วก็ความดันคุณไม่สูงนะครับก็ลดความเสี่ยงในการเกิดเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบไปได้เยอะทีเดียวนะครับประเด็นสำคัญวันนี้ก็คือว่า ความเสี่ยงคืออายุความดันครับแล้วก็จะมีความเสี่ยงทางด้านเบาหวานความเสี่ยงทางด้านการสูบบุหรี่นะครับคุณจะสังเกตว่าเบาหวานลดได้สูบบุหรี่คุณหยุดสูบได้แต่ความเสี่ยงทางด้านคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นคะแนนความเสี่ยงที่ไม่ได้มากเท่ากับอายุนะครับหลายๆคนเวลาไปพบแพทย์ในอดีตผมต้องตอบว่าเราถูกเรียนรู้กันมาว่าพอคอเลสเตอรอลสูงก็กินแอสไพรินกันเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่เมื่อเราประเมินความเสี่ยงนะครับพบว่าจริงๆแล้วคอเลสเตอรอลสูงเล็กน้อยเนี่ยความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดไม่ไม่ได้สูงเท่ากับปัจจัยเสี่ยงทางด้านอายุและความดันอันนี้อันนี้สำคัญนะครับดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดเรา คอเลสเตอรอลสูงแล้วคุณหมอให้แอสไพรินอาจจะต้องมีการพูดคุยกับ แพทย์ท่านนั้นนะครับหารือกันว่าเอ๊ะมันมีความจำเป็นมากน้อยเพียงไรนะครับส่วนสุดท้ายเวลาที่เราประเมินความเสี่ยงว่าคุณมีความเสี่ยงในการเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบนะครับเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกอายุความดันใช่ไหมครับ สูบบุหรี่เบาหวานมันมีแอปอยู่สองตัวถ้าแอปของคนไทยเนี่ยนะครับตามนี้ผมใช้แอปแอปของบริษัท ของ อี แก ที Study นะครับซึ่งคณะทำงานของรามาธิบดีนะครับ โดยอาจารย์ปิยมิตรแล้วก็อาจารย์ผู้ก่อตั้งมากมายนะครับได้มีการติดตามอาสาสมัครในกลุ่มการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับคิดว่าเข้าใจว่าใกล้กับ สี่สิบ ปีในการทำโครงการวิจัยนี้แล้วนะครับก็ได้มีการรวบรวมคนที่เป็นพนักงานการไฟฟ้าตลอดระยะ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาแล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์ในการที่จะประเมินความเสี่ยงนะครับคุณก็ไปหากดได้ในลิงก์ตรงนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับเหมือนกันนะครับการที่คุณจะทำอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแอปทางโทรศัพท์ก็ได้หรือว่าคุณเข้าไปในแอปทาง มือถือก็ได้นะครับ เรียกว่า ไทย ซี วี Risk Score นะครับ เป็นภาษาไทยแล้วคุณก็ไปกรอกนะครับ ข้อจำกัดนี้ก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับอายุของอาสาสมัครในนั้น เพราะฉะนั้นอาสาสมัครที่เป็นวัยทำงานก็อายุไม่เกิน เจ็ดสิบ และความดันก็ไม่ได้สูงปรี๊ดมากๆ ก็จะมีข้อจำกัดนิดหน่อยนะครับ อันนี้จะคำนวณออกมาเป็นคะแนนความเสี่ยงนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดในอนาคตนะครับ โดยเกณฑ์คะแนนความเสี่ยงเนี่ย มีหลายค่าย แต่ว่าโดยหลักๆก็คือว่าถ้าคะแนนต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าความเสี่ยงต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้า โอกาสในการเกิด โรคหัวใจและหลอดเลือดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องตอบว่าต่ำนะครับ เพราะว่าไม่มีใครเลยที่คะแนนความเสี่ยงจะเป็นศูนย์ไม่มีนะครับ เพราะว่าคะแนนความเสี่ยงเพิ่มขึ้นตามอายุ หรือว่าคุณจะไปลองใช้แอปของ American College of Cardiology ก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่บนหน้าเว็บไซต์ในมือถือก็ทำได้นะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น เอ เอส ซี วี ดี Risk Estimation นะครับ อันนี้คล้ายคลึงกันนะครับ คุณเข้าไปลองเล่นดูได้ ใส่อายุ ใส่เพศ ใส่ความดัน ระดับคอเลสเตอรอลนะครับ ปัจจัยเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะคนไทยต่างประเทศนะครับ ก็คือปัจจัยเสี่ยงอยู่ที่ตัวอายุ เราจะสังเกตง่ายๆว่าเมื่ออายุคุณเพิ่มจาก หกสิบ เป็น เจ็ดสิบ เนี่ย ความเสี่ยงจะมากนะครับ เราใช้เกณฑ์ตัวนี้ในการพิจารณา แต่โดยปกติด้วยการตรวจคนไข้ในแต่ละวันนะครับ เราเวลาเราไม่ค่อยพอ ร้อยทั้งร้อยผมบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ใช้โปรแกรมช่วย ไม่ได้ใช้ เอ ไอ ช่วย แพทย์ได้เป็นการกะประมาณคร่าวๆ อันนี้ อันนี้ผมก็พูดในฐานะแพทย์ที่ทำการรักษาคนไข้ที่ว่าเราต้องประเมินความเสี่ยงคนไข้ คนไข้จะได้รับยาอย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับ ทีนี้ตามมาก็คือว่า paper วันนี้ที่จะพูดวันนี้เนี่ยเป็น paper ของการใช้แอสไพรินนะครับ ลงเมื่อประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ โดย ยู เอส Preventive Service Task Force หรือ ยู เอส พี เอส ที เอฟ นะครับ คืออย่างที่บอกว่าเราใช้ แอสไพรินกันมานานนะครับ วันนี้จากปัจจัยที่รวบรวมสำคัญมันมีอย่างนี้นะครับ คือแอสไพรินเนี่ยมันมีประโยชน์ แต่เดิมคุณมีความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ให้แอสไพรินศาสตร์กันไปให้กันไป แต่วันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงความจำเป็นที่เราเรียกว่าประโยชน์ของแอสไพรินนะครับ ประโยชน์สูงจริงๆ ผม ผมยืนยันนะครับ ไม่ได้แบบว่าเป็นสายต้านการให้ยานะครับ แต่ประโยชน์ต้อง สำหรับใครนะครับ และโทษที่เกิดขึ้นนะครับ แอสไพรินเวลาให้มากๆ อย่างเช่นเวลาคุณไปผ่าตัดใช่ไหมครับ บางการผ่าตัดบอกว่าหยุดแอสไพรินสองสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือความเสี่ยงในคนที่กินได้น้อยทานได้น้อยนะครับ แล้วก็นอนติดบ้านติดเตียง พวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดแผลในกระเพาะอาหาร แล้วก็อาเจียนเป็นเลือดได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราต้องพิจารณาคนไข้ว่าเขามีความเสี่ยง หรือมีประวัติเสี่ยงที่แบบเลือดออกในกระเพาะ เลือดออกในสมอง หรือเลือดออกง่ายมากน้อยเพียงใดนะครับ วันนี้ใจความมีอยู่สามข้อครับ ผลจากการรวบรวมข้อมูลนะครับ ลงในวารสารนี้บอกว่า หนึ่ง นะครับ สำหรับคนที่อายุ สี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า ถ้าคุณรีบกินยาแอสไพรินกว่าจะได้ประโยชน์ก็คืออีกสิบปีข้างหน้าเขามีแนวโน้มว่าถ้าคุณอายุ สี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปีแล้วมีคะแนนความเสี่ยง ประมาณมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเกิดหัวใจและหลอดเลือดแปลว่าความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงสูงนะลองเอาคำนวณเอาตัวเลขไปลองดูในแอปก็ได้ถ้าอายุ สี่สิบ นะครับสูบบุหรี่เป็นเบาหวานความดันคุมไม่ได้อันนี้คะแนนเกินสิบแน่นอนนะครับคนกลุ่มนี้ควรจะได้แอสไพริน นะฮะ นะฮะนั่นหมายความว่าวันนี้เนี่ยคุณเดินมาหาแพทย์ดูอายุสูบบุหรี่เฉยๆแล้วก็เอาแอสไพรินไปกินตลอดชีวิตอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับคือเขาดูคะแนนความเสี่ยงยิ่งเริ่มเร็วนะครับยิ่งเริ่มกินแอสไพรินเร็วประโยชน์ยิ่งมากมันเหมือนคุณรีบกัน ไม่ให้เส้นเลือดในร่างกายมันมันติดตันอ่ะมันต้องใช้เวลานานนะครับข้อที่สองก็คือ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือว่าถ้าคุณอายุเกินหกสิบ นะครับ แล้วคุณยังไม่เคยเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดเลยไม่เคยเกิดหัวใจวายไม่เคยเกิดอัมพฤกษ์แล้วก็หายแล้วก็เดินได้ปกติไม่เคยเลยนะครับลักษณะแบบนี้ การให้แอสไพริน เขาบอกว่าไม่ควรจะให้ นะครับนั่นหมายความว่า ไม่ได้คำนวณคะแนนความเสี่ยงนะอย่างที่บอกตอนแรกให้คำนวณแต่นี้ไม่ต้องคำนวณเลยถ้าคุณยังไม่เคยเป็นอัมพฤกษ์หัวใจยังไม่เคยวายถ้าอายุเกินหกสิบปียังไม่เคยได้แอสไพริน นะครับเขาบอกว่าประโยชน์จะน้อย นะครับประโยชน์จะน้อยนะฮะในการป้องกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับสำคัญมากๆคุณต้องปรึกษาแพทย์คุยกับคนในครอบครัวประโยชน์น้อยไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์นะครับแต่คุณจะต้องประเมินร่วมกับโทษก็คือเช่น คุณมีโอกาสเส้นเลือดในสมองแตกเยอะอย่างเงี้ยครับการให้แอสไพรินก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงนะครับ แต่สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยแล้วฉันอายุหกสิบปีฉันกินมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับแอสไพรินคำแนะนำคือให้กินต่อเนื่องไปเรื่อยๆได้ประโยชน์แน่นะครับไม่ใช่วันนี้บอกว่าอายุหกสิบปีแล้วตามเกณฑ์ที่คุณหมอนัดว่าแล้วก็หยุดกินอันนี้อันนี้ต้องประเมินตามความเสี่ยงจริงๆนะครับและสุดท้ายเนี่ย มีคำแนะนำที่อาจจะยังไม่ใช่ข้อสรุปชัดเจนนะครับก็คือแล้วถ้าคนที่กินมานานแล้ววันนี้อายุเจ็ดสิบห้าปี ทำยังไงนะครับเขาเขียนในคำแนะนำสั้นๆบอกว่า คุณลุงคุณป้าอายุเกินเจ็ดสิบห้าปีแล้วแล้วยังไม่เคยเกิดปัญหาเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบเลยนะครับอาจจะสามารถหยุดแอสไพรินได้นะฮะเพราะว่า ต้องบอกว่าในคำแนะนำแบบนี้นะครับคือถ้าอายุเกินแล้วสัก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปีเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนความเสี่ยงในการเกิดเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยมันก็เยอะขึ้นตามตัวไปด้วยตามวัยไปด้วยดังนั้นถ้าเกิดว่าอายุถึงเจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ยแทนที่จะได้ประโยชน์จากการกินแอสไพรินอาจจะมีความเสี่ยงในการเกิดเส้นเลือดในสมองแตกก็ได้ นะครับอย่างกรณีอย่างที่ผ่านมาผมก็ไปไปเยี่ยมเคสคนไข้มาแล้วก็ คือ <coughs> คือด้วยความเสี่ยงในการเกิดเส้นเลือดในสมองแตกเขาล้มนิดเดียวนะครับ เส้นเลือดก็แตก ถ้ากินแอสไพรินอยู่ การหยุดของเลือดก็อาจจะยากขึ้นใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยสามเกณฑ์นี้ต้องต้องเข้าใจตรงกันให้ได้นะครับฉะนั้นโดยสรุปสุดท้ายเนี่ยก็คือคำแนะนำเรื่องของแอสไพริน แอสไพรินเป็นยาที่ใช้ทั่วโลกนะครับ ดังนั้นต้องมีการพิจารณาอย่างระมัดระวังจริงๆ คนอายุน้อยถ้ามีความเสี่ยงเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ควรจะได้รับแอสไพรินนะครับ เพราะโดยอาจจะไม่ได้โดยเร็วแต่ควรจะได้รับแอสไพรินแล้วก็พิจารณาดู ส่วนคนอายุเกิน หกสิบ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กรณีแบบนี้แอสไพรินได้ประโยชน์น้อย แต่ไม่ใช่ไม่ไม่ได้เลยได้แต่ได้น้อยนะครับ และสุดท้ายพิจารณาหยุดแอสไพรินในคนที่อายุเกิน เจ็ดสิบห้า ปี และไม่มีความเสี่ยงอื่นๆนะครับ วันนี้ใครมีคำถามอะไร ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ แชร์มาใต้คลิปได้นะครับ วันนี้ผมได้แปะลิงก์ reference ต่างๆไว้ใต้คลิปเรียบร้อยไปติดตามดูนะครับ สวัสดีครับ